อาจารย์ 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 อาจารย์ลุกไปทำอะไรตรงนั้น แม่ตามหาทั่วเลยนะ อาจารย์ อ้าอ้า นั่นใครเนี่ย นั่นใคร
นี่เป็นเรื่องราวของครอบครัวเมธาที่อาศัยอยู่ในเมืองมุมไบครับ ราจัตเมธาและครอบครัวของเขากำลังเดินทางไปเยี่ยมอันชูโทสเพื่อนเก่าของเขาตั้งแต่สมัยเด็กๆที่เมืองมาลวานครับ ราจัตเมธาเองก็ไม่เคยไปเมืองมาลวานมาก่อน ดังนั้นเขาจึงจ้างคนขับรถที่คุ้นเคยเส้นทางไปเมืองมาลวาน ให้ขับพาครอบครัวของเขาไป วิมลคือโชเฟอร์ที่พาครอบครัวราจัตเดินทางไปในครั้งนี้ เรื่องราวของเราก็ได้เริ่มขึ้นครับ
ขับรถให้ระวังกว่านี้หน่อยสิ
ถนนไม่ดี ดูสิครับ ยังเป็นดินลูกรังอยู่เลย
ก็ถนนมันไม่ดีนายก็ควรขับให้ระวังกว่านี้หน่อย
ไม่มีทางไปมันวานที่ดีกว่านี้แล้วเหรอคะ
มีถนนเส้นนี้เส้นเดียวนะครับคุณผู้หญิง เราถึงต้องมาลุยลูกรังกันไงล่ะ ผมเองก็ไม่ค่อยชอบขับรถมาถนนเส้นนี้หรอก
วันหยุดทั้งทีไม่น่ามาที่แบบนี้เลยนะ
นั่นสิแม่ แถวนี้ไม่มีสัญญาณเลยฮะฮะ อาจารย์นายหัวเราะทำไมฉันพูดอะไรตลกหรือไงล่ะฮะ
เดี๋ยวพอผ่านเส้นนี้ไปนิดนึงถนนก็ดีแล้วล่ะ
ไม่ใช่หรอกครับนี่แค่เริ่มต้นเดี๋ยวจะแย่กว่านี้ซะอีกนะครับ
โอ้
นั่นนั่นเห็นไหมผมบอกแล้ว
คุณราจัตคุณไม่คิดจะโทรไปบอกอัสสุโทสเพื่อนของคุณเลยหรือไง ว่าตอนนี้พวกเรากำลังจะเดินทางไปหาเขาเนี่ยฮะ
ราคีอาชูโทสเป็นเพื่อนสนิทของผมตั้งแต่เด็กนะเขาโทรชวนผมไปเที่ยวหาเขาไม่รู้กี่ครั้งแล้วเขาเองก็อยากเจอคุณกับลูกๆมากเลยนะ
ทำไมไม่ชวนเขาให้ไปหาเราที่มุมไบบ้างล่ะทำไมต้องมาที่นี่ด้วย
แมวหน้าราคีนี่เราไปเที่ยวกันนะ ผมอยากจะหนีความวุ่นวายในเมืองออกมาหาความสงบที่บ้านนอกแล้วอีกอย่างลูกๆจะได้มีโอกาสสัมผัสบรรยากาศแปลกๆได้เห็นวิถีชีวิตคนต่างจังหวัดบ้างนะ
พ่อครับ
หืม
อีกนานไหมครับกว่าจะถึงอ่ะ
เราน่าจะถึงหมู่บ้านตอนเช้านะลูก อาจารย์ลูกนอนเถอะ
ครับพ่อ
ยังอีกไกลไหมครับกว่าจะถึง
น่าจะประมาณสองชั่วโมง
โอ้ให้ตายเถอะ หืม รถเป็นอะไร
เกิดอะไรขึ้นคะ
เป็นอะไรทำไมรถสตาร์ทไม่ติด
อืม เฮ้ย
คุณลงไปดูด้วยสิ
โอ้โหควันขโมงใช่ โอ้ย อืม
รถเป็นอะไรเหรอ
เครื่องร้อนจัดก็เลยดับ แล้วต้องหาน้ำมาเติมหน่อยครับ
อาจารย์ อาจารย์ อย่าออกไปขึ้นรถเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ย เขาไม่เคยเชื่อฟังใครเลย คุณราจัต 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 เฮ้ยไม่ตลกเลยนะคุณ
รถความร้อนขึ้นสูงมากเลยผมกับคุณวิมลจะไปหาน้ำมาเติมนะ
ทำไมคุณต้องไปกับเขาด้วยล่ะให้เขาไปคนเดียวก็ได้นี่นะ
ถ้าคืนนี้เขาไปเองคนเดียวเราก็คงต้องค้างคืนที่นี่นะผมไม่อยากรอจนถึงเช้านะ
รีบไปรีบกลับนะคะ
ไปกันเลยไหมครับ
เอาได้ ที่รักล็อกประตูรถด้วยนะ
ค่ะ
ผมจะรีบกลับมา
กลับมาเร็วๆนะคะ
ครับ คืนวันนั้นมันมีความเงียบแปลกๆผมเดินมาสองสามกิโลยังไม่มีวี่แววว่าแถวนั้นจะมีคนอยู่ไม่มีฟาร์มไม่มีโรงนาแบบที่เรา จะพบได้ทั่วๆไปถ้าไปต่างจังหวัดนะครับ มันทำให้ผมรู้สึกว่าเมืองมาวานยังไกลจากจุดที่รถผมจอดอยู่มากๆเลยในตอนนั้นผมเองก็กังวลว่าเราอาจไม่ปลอดภัย ผมต้องการหาน้ำถ้าได้แล้วก็อยากจะกลับให้เร็วที่สุด คุณแน่ใจเหรอว่าไปทางนี้จะมีแม่น้ำเหรอ
ผมได้ยินเสียงน้ำไหล น่าจะอยู่ข้างหน้านี่แหละ
แต่ว่าผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะ ผมไม่ควรจะทิ้งลูกเมียไว้รถตามลำพังเลย
เฮ้ยนี่คุณไม่ต้องห่วงหรอกนะเราใกล้จะถึงแม่น้ำแล้วล่ะครับ
แม่ครับ ผมว่าเหมือนมีใครมาชนรถเรานะครับ เออฮะ เออ
ไม่มีอะไรหรอกลูก ไม่ต้องกลัว
แม่หมาป่า อู้ หยุดเลยนะ แม่ ผมเห็นหมาป่าด้วยนะ
อาจารย์ ฮะ อาจารย์อย่าลงไปนะ อาจารย์จะทำอะไรขึ้นมาดูนี้เลย อาจารย์ อาจารย์
ฮะ แม่หนูกลัว มันอะไรอะแม่ ไม่มีใครอยู่ข้างนอกฮะ ผมว่าคงหายตัวไปแล้ว
เออโอ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
ครับเออเออ
ผมว่าเสียงเหมือนสัตว์เลยนะ
น่าจะใช่ ไปกันเถอะรีบไปเถอะครับ
อย่าให้น้ำหกสิ
อ๋อครับ
ถือถังดีๆกว่าเราจะหาน้ำได้
ครับครับครับ
คุณอยู่ทำไมอ่ะ
นั่น ตรงนั้นน่ะ วิ่งแล้ว
ฮะ
โอ้ย
อะอะ อะ
โอ้ย ตัวอะไรครับ
ผมไม่รู้
มันตัวอะไรกัน
มันหายไปแล้ว หายไปไหนก็ไม่รู้
ไปไหน
วิมล วิมล
ช่วยด้วย
วิมล
ช่วยผมด้วย
วิมล นี่ วิมล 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 แล้วน้ำล่ะ น้ำ ฮะ ลัคกี้เปิดประตูเปิดประตูเราเข้า
คุณราชัดคุณราชัด
เป็นอะไรหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้น
พ่อครับเมื่อกี้มันทุบรถเราด้วยเหรอครับพ่อคะทำไมพ่อทิ้งพวกเราเอาไว้ที่นี่ตั้งนานแล้วคะ
คุณราชัน เรารีบไปจากที่นี่กันเถอะค่ะพวกมันจะทำร้ายพวกเรา
ใครทำร้ายอ่ะ
หมาป่าพวกหมาป่าครับพ่อผมเห็นพวกมันใช้เท้าข่วนตรงหน้ารถแบบนี้ด้วยเหรอครับ
คุณราชัน เราต้องไปจากนี่นะ คนขับรถล่ะ
เออคือ เออคือผมผมบอกให้เขาเดินไปไปที่มาวานก่อน
อะไรนะ
คือว่าเออ พอดีว่ามีเรื่องฉุกเฉินนิดหน่อยเออ เฮ้ยรอเดี๋ยวนะ
มีอะไรคะ
ให้ตายเถอะโอ้ กุญแจรถ กุญแจรถอยู่กับเขา
เฮ้ย โอ้ย
ผมไม่ได้บอกราคีเรื่องที่ผมกับวิมลโดนตัวอะไรก็ไม่รู้โจมตี ผมไม่ต้องการให้เธอกังวลไปด้วย และผมก็ไม่ต้องการให้ลูกรู้ว่ามีสัตว์ร้ายเข้ามาทำร้ายผมกับวิมลและตอนนั้นผมเห็นกับตาว่ามีสัตว์ร้ายแต่ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรลากวิมลต่อหน้าต่อตาผม พวกมันลากตัววิมลหายไปกับความมืด เวลานั้นผมอยากจะให้ถึงตอนเช้าไวๆดังนั้นผมกับเมียและลูกๆจึงตัดสินใจ อยู่กันในรถกันทั้งคืน และหวังว่า พอเช้าแล้วอาจจะมีคนมาช่วยพวกเรานะครับ โอ้พระเจ้า เราก็อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านนี่นะ
อะไรกันเนี่ย เอาไม้มาปิดประตูบ้านไว้ทำไม
ลองเรียกดูว่ามีใครอยู่ไหม สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหม สวัสดีครับ เราต้องการขอความช่วยเหลือจากคุณหน่อย มีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ข้างในไหมครับ เออ งั้น ไปบ้านหลังนั้นเถอะ บ้านล็อกกุญแจไว้
พ่อคะ
เออ
บ้านเนี้ยก็มีกุญแจล็อกประตูไว้ หนูว่าล็อกกุญแจทุกหลังแล้วค่ะ
แปลกจัง ทำไมล็อกกุญแจไว้ทุกหลังเลยนะ
ผมว่าที่ต้องล็อกกุญแจไว้ เป็นเพราะว่าพวกเขาคงจะกันพวกสัตว์ป่าเด้อ
คุณราชัด
หืม
สัตว์ป่ามันเปิดประตูไม่เป็นหรอกนะ ฉันว่าน่าจะมีเหตุผลอื่น ทั้งหมู่บ้านไม่มีคนอยู่เลย ไม่เห็นคนเลยนะคะ
นั่นสิ ไปดูทางนั้นกันเถอะ ไปเร็ว
พ่อคะ หนูอยากจะดื่มน้ำค่ะ
ฮะ น้ำเหรอ งั้นไปหาน้ำดื่มกัน ไปเถอะ ไป
พ่อครับ
ฮะ
เมื่อคืนตัวอะไรข่วนรถเราครับ
ลูกคิดอย่างนั้นเหรอ
ครับ
น่าจะเป็นพวกหมาละมั้ง พวกหมาน่ะมาชอบเห่าคนแปลกหน้า
พ่อครับหมาไม่ได้มีอุ้งเท้าแบบนั้นนะครับมันมีหลายรอยด้วยนะผมมองเห็นมันตรงหน้าต่างมันข่วนกระจกรถแบบนี้แบบนี้ด้วยนะครับพ่อ
เออ ไว้ไปดูกันนะลูก เราเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ที่นั่นเหมือนหมู่บ้านร้างเหมือนเกิดภัยพิบัติบางอย่างและผู้คนในหมู่บ้านอพยพย้ายออกไปอยู่ที่อื่นกันหมดนะครับ ตอนนั้นผมหวังว่าผมจะได้รับความช่วยเหลือจากชาวบ้านแต่แล้วผม ก็ต้องผิดหวัง ลูกๆของผมทั้งหิวและกระหายน้ำ ส่วนผมก็ปวดเมื่อยตัวจากการนั่งอยู่ในรถทั้งคืนด้วย ทันใดนั้นเองผมเห็นบางอย่างในหมู่บ้าน ฮะนั่นไง มีบ่อน้ำตรงนั้น
ดีใจจัง คุณแม่
มีอะไรสสิ
คุณแม่นั่น
คุณราชัด
มีอะไรอ่ะ
นั่นคุณดูนั่นสิคุณ
โอ้พระเจ้า เออเออ
คุณราชัดไปจากที่นี่เถอะรีบไปเถอะขอร้องละ
เออเออนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
พ่อครับ
ฮะ
กุญแจ
โอ้พระเจ้า
คุณราชัด เขาตายแล้วใช่ไหม
ใช่ เราต้องเอากุญแจรถจากเขา
คุณระวังด้วยนะ ระวังด้วยนะคะ
อืม
ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวนะลูกไม่ต้องกลัว ราชัดระวังนะ กุญแจรถ ไม่นะไม่ร้อง
อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์
ระวังนะคะ
อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์
ได้แล้ว
ลัคกี้ แล้วอาจารย์อยู่ไหน
อะไรคะคุณพูดอะไรนะ
อาจารย์อยู่ไหน
อาจารย์ อาจารย์สสิลูกรอตรงนี้ก่อนนะ อาจารย์ อาจารย์ลูกกำลังไปไหนน่ะ อาจารย์
สสิ แม่กับอาจารย์ไปไหน
คุณพ่อ
แม่กับอาจารย์อยู่ไหนลูก
<laughs> อาจารย์ตายแล้ว ตอนนี้ถึงตาพ่อแล้วล่ะ
ฮะ ว่าไงนะ
<laughs>
อี อี อ๋ออ๋อ อีอ๋อ อ๋อ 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 อ๋อ
<laughs>
เซอร์ซี่ แม่กับอาจารย์อยู่ไหนอะฮะ เซอร์ซี่ อาจารย์กับแม่ล่ะ อาจารย์กับแม่ไปไหน อาจารย์กับแม่หายไปไหนลูกฮะ ตอบพ่อมาเดี๋ยวนี้นะ
พวกเขาเนี่ยไปไกลแล้วล่ะค่ะพ่อ
ไปกับพ่อแล้ว
ปล่อย
ไปสิลูก
หนูไม่ไป
เดี๋ยวดีๆ ไปแล้ว
ปล่อย
นี่ไปสิ ต้องไปแล้วนะไป